โอ้ ก็ถึงแล้วทุกคน เดี๋ยวพาไปชมนะ นี่ serenehousecafe นะทุกคนนะ นี่ ต้องเข้าทางนี้นะ รถจอดอยู่นั่น เลอะหมดเลยทุกคน เซ็งเลย เซ็งเลย เลอะ เลอะหมดเลย นี่ทางเข้าครับทุกคน เออ ก็นั่งก่อนพักก่อน ก็ครึ้มฝนเลยทุกคน ทางเข้าก็เป็นบรรยากาศธรรมชาตินะนี่ ก็ บรรยากาศทางเข้าก็จะเป็นธรรมชาติอย่างนี้ทุกคน นี่ โอ้ทางเข้าลึกว่ะทุกคน เดี๋ยวพากูไปทางไหนวะ ทางนู้น เอ็ดเคเอ้ย มันมีถนนตรงนี้ มีชิงช้าขี่เล่นเลย ไปขึ้นไป ที่หาของกินดีกว่า เข้าไปลึกใช้ได้เลยนะ เป็น เป็นแอ่งน้ำนะ บรรยากาศมันเป็นแอ่งน้ำทุกคนนี่ แอ่งน้ำแบบนี้เลย นี่ นะ แล้วมีถนนตรงนี้แต่มันไม่พากูมามึงพากูไปไหนก็ไม่รู้ เฮ้ยเซ็งเลย นะ มาคนเดียวนะทุกคนนะ นี่ทางเข้า เพื่อนมาสั่งแล้วเนี่ย เขาก็มีเยอะอยู่นะ ผมก็เลยสั่งเค้กมะพร้าวไปทุกคน ก็ นั่งไหนดีวะ ก็ไม่รู้นั่งไหนทุกคน นี่บรรยากาศของเขานะ เป็น feel ภูเขานะ เราไม่ไปทะเล ก็เลย feel ภูเขา โอเค เดี๋ยวขอนั่งแป๊บนึงนะ ก็บรรยากาศใช้ได้ทุกคน ผมมาครึ้มฝนนะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามกว่าๆนะ บ่ายสามกว่า ครึ้มฝน ครึ้มฝนก็เลย อากาศเหมือนจะเย็นๆหน่อยก็โอเค มันจะได้ไม่ร้อนมาก แล้วก็ มันมีโซนห้องแอร์ มีโซนห้องลม แล้วก็ตรงนี้มันเหมือนเป็นเกาะส่วนตัวเนาะ ก็เลยมานั่งคนเดียวผมมาคนเดียวไปแล้ว ก็เลยมานั่งตรงนี้เลย มันเป็นเกาะ นี่ มันเป็นเกาะลายล้อมเลยทุกคน โต๊ะเปียโนเหมือนจะ renovate อยู่เนาะ ก็ข้างหลังเป็นโซนห้องแอร์ ส่วนแล้วก็ ฝรั่งเดินถ่ายรูป มันเป็น feel บรรยากาศ มันเป็นแห่งน้ำอ่ะทุกคน แล้วข้างหลังก็จะเป็นภูเขา ภูเขา น่าจะเขาเขียวอ่ะนะที่มันไปสวนสัตว์เขาเขียวอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ แล้วรถดูที่มันอยู่ริมถนนนะมันพามอเตอร์ไซค์มัน จี พี เอส มันพาผมไป โอ้โหแม่งทางรถเลอะหมดเลย โคตรเซ็งเลย มันชื่อว่าอะไรนะ มันชื่อว่า ซีรีน ซีรีนเอานะคุณ เป็นคาเฟ่ที่บางแสนแต่ว่าไม่ได้เป็น feel ทะเลนะ ก็มา feel แบบนี้บ้างนะ มานั่งเล่น ดีนะไม่ร้อน ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ไม่ร้อน ก็ทำให้ผมโชคดีไป มันไม่ร้อนมากนะทุกคนนะ ก็ลองมากินเค้กดูทุกคน กินเค้ก กินเค้ก สั่งเป็นเค้กมะพร้าวมานะ สั่งเป็นเค้กมะพร้าวมา เอ่อ มาคนเดียวเขาให้ส้อมมาสองอัน เพื่อ เค้กมะพร้าว โอเคขอ นั่งพักชมบรรยากาศแป๊บนึงทุกคนนะ เดี๋ยวขากลับน่าจะขี่ไปทาง บุรมะอีตัวจุลมาศวิถีนะที่เป็นริมทะเลนะ โอเคทุกคนก็ <coughs> นั่งพัก หายเหนื่อยสักพักแล้ว อ่า Serene House นะ อยู่ตรงบางแสนแต่ว่าฝั่งตรงข้ามกับทะเลเนาะอยู่เรียบๆถนนมอเตอร์เวย์มั้ง <coughs> ก็เป็น feel ก็เป็น feel ทะเลเอ้ย feel อ่า อ่าลากูนเหรอลากูนก็ได้จะพูดว่าลากูนก็ได้มันเป็นมันเป็นหนองน้ำอ่ะ อ่าบรรยากาศในร้านดีนะ เค้กอร่อยแล้วก็กาแฟก็ น่ากาแฟน่าจะไม่ต่างจากที่อื่นเท่าไหร่ แต่ตรงนั้นยังไม่ได้ไปเนาะ แล้วก็ คนเยอะอยู่ แล้วก็ ราคาอาหารก็ราคาเครื่องดื่มก็ไม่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 แรงมากนะไม่แรงมากนะ ก็เดี๋ยวบรรยากาศก็ประมาณนี้เครื่องดื่มราคาไม่แรงเค้กอร่อย ก็คลิปนี้ก็ <coughs> พามาหาอะไรกินเนาะ Serene House Cafe นะ ก็มาก็ได้นะอากาศดีแต่ผมมาโชคดีตรงที่ไม่ร้อนไม่มีแดดแล้วก็ครึ้มฝนแต่ว่าฝนไม่ตกเนาะโอเคเดี๋ยวงั้นก็กลับแล้ว ก็ ขากลับเดี๋ยวอาจจะเรียบเรียบไปทาง ชลมาศวิถีเนาะ ก็ กลับแล้วขี่รถเล่นเฉยๆไม่มีอะไร ขอบคุณครับ ก็กลับกันทุกคน ก็ มีปลา นี่นะบรรยากาศในร้านมีทั้งห้องแอร์มีทั้งห้อง นี่บรรยากาศในร้านก็ บรรยากาศดีมาก ก็เดินไปตรงนี้ นี่ นี่นี่เหมือนเป็นแลนด์มาร์คของเขาอะ เป็นแลนด์มาร์คเขาเลยนะ เอ๊ ก็มานั่งหน่อยนะ นี่ แล้วก็ นี่ไม่มีอะไรแค่นี้ข้างหน้าก็เป็น เคาน์เตอร์ ก็ประมาณนี้ ก็กลับกันดีกว่าไม่มีอะไรแล้ว นี่ก็น่าจะเป็นจุด อีกที่หนึ่งต้นไม้ต้นนี้แหละ นี่แล้วก็ยาวไปนู่น เดี๋ยวกลับยังไงวะเนี่ย นี่